อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำการล้างผักกันก่อนค่ะ โดยเริ่มจากการเปิดน้ำไหลผ่านผักค่ะ เปิดไปแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ตอนนี้นะคะเราใช้นี่เลยเป็นอ่างล้างผักที่มีรูไหลแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเพื่อน้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆเลยค่ะแม่ๆนี่ พอเราล้างโดยการเปิดน้ำไหลผ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้ายผักค่ะ มาอีก อันหนึ่ง นี่เดี๋ยวนะคะ ย้ายมาให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะแช่น้ำยาล้างผักค่ะ เมื่อกี้เปิดน้ำไหลผ่านเราเปิดมาก่อนแล้วนะคะ เราใช้เวลาล้างประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำยาต่อ เราใช้น้ำยาของลามูนเบบี้นะคะ เป็นน้ำยาออร์แกนิกด้วยค่ะ เพื่อล้างผัก อันนี้เราซื้อผักออร์แกนิกเราก็ต้องล้างกันอีกรอบนะคะ โดยที่ แช่ประมาณ 15 นาทีค่ะ ใช้ประมาณ 2 ปั๊มนะคะ ในการแช่ผัก นี่เลย แล้วก็แช่ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของปลาแซลมอนนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดประมาณ 4-5 รอบด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ก็คือเปิดแล้วก็ ล้างทุกส่วนของเขาเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ในส่วนหัวและก้างนะคะ ในการต้มน้ำซุปให้น้อง แล้วก็ล้างทิ้งออกไปก่อน แม่ๆก็คือเปิดน้ำล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณ 4-5 รอบนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปต้มทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ โดยตอนนี้เราก็จะล้างพวกคราบเลือดคราบอะไร ที่ติดบนตัวเขาไม่ให้เขาขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการหั่นผักนะคะ เพื่อเตรียมไปทำน้ำซุปให้เด็กๆกันค่ะ ขนาดของผักนะคะ เราไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กนะคะ เพราะว่าถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเละนะคะ เพราะว่าเราจะต้องคั้นเอาแต่น้ำออกมานะคะ ก็คือเอาขนาดพอดีพอดี นี่เลย หั่นไปเลยค่ะ นี่คือผักที่เราได้หั่นเตรียมไว้เพื่อจะทำน้ำซุปให้เด็กๆนะคะ ก็คือจะมีแอปเปิ้ลหอมหัวใหญ่ ฟักทอง หัวไชเท้า มันฝรั่ง แครอท แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะมาต้มทำความสะอาดปลากันก่อนนะคะเพราะว่าเราต้มให้ลูกเนาะก็คือต้องสะอาดเป็นพิเศษแล้วก็มันจะใช้พวกเครื่องปรุงไม่ได้นะคะแล้วก็มาเริ่มกันเลยโดยที่เราเอาเนื้อปลาเนี่ยค่ะลงไปแล้วก็เทน้ำอุณหภูมิปกตินะคะลงไปให้ท่วมเลยค่ะ นี่เราก็ใช้ประมาณขวดหนึ่งก็น่าจะพอละ โอเคจากนั้นนะคะเราก็ ตั้งไฟเลยค่ะโดยที่ เปิดไฟ ตั้งแต่น้ำอุณหภูมิปกตินะคะจนพอเขาเดือดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาปิดไฟกันค่ะ ตอนนี้ก็คือตั้งทิ้งไว้ไปก่อนนะคะจนกว่าจะเดือด พอเดือดแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็เราจะเอาน้ำส่วนที่ต้มเนี่ยค่ะเอาไปทิ้งกันเลยนะคะแล้วก็จะใช้แค่กระดูกปลากับหัวปลาเพื่อไปต้มน้ำซุปต่อค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำของเรานะคะก็เดือดแล้วค่ะแล้วเราก็จะทำการปิดไฟค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะเอาน้ำซุปส่วน ที่เราต้มได้นี่นะคะเอาไปทิ้งกันค่ะ นี่น้ำที่ได้นะคะมันก็คือจะมีพวกคราบฟองต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็คือเอาไปเททิ้งกันเลยค่ะเราก็จะทำการเททิ้งกันเลยค่ะ น้ำซุปส่วนที่เราต้มทำความสะอาดปลาไปเมื่อกี้นะคะโดยที่เราก็จะเหลือแค่หัวปลากับกระดูกก้างปลานะคะเอาไปต้มน้ำซุปให้น้องกันต่อค่ะ เราต้มทำความสะอาดให้เขาเพียงแค่น้ำเดือดนะคะแม่เดี๋ยวเพราะว่าพวก รสชาติอะไรของเขานะคะจะหายไปเดี๋ยวเราไปต้มกันต่ออีกทีอยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนหัวกับก้างนี้นะคะไปต้มน้ำซุปให้น้องกันค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการต้มน้ำซุปค่ะโดยที่เรานะคะจะจัดผักแล้วก็ปลาลงไปนะคะปลาที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิปกติลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ อันนี้แม่ๆไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมเรามีตั้ง2หม้อเพราะว่าหม้อบ้านเราไม่พอค่ะเราก็เลย <laughs> แยกนะคะ แล้วก็ใส่ไปให้ท่วม โดยใช้ผักแล้วก็ปลา แซลมอนเหมือนกันนี่แหละค่ะ ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะในการใส่ลงไปนะคะ นี่เลย โอเคแล้วเราก็จะเปิดไฟนะคะโดยที่เราจะเร่งไฟก่อนให้เป็น ไฟกลางนะคะเพื่อที่ให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะพอน้ำเดือดปุ๊บนะคะเราก็จะเริ่มเบาไฟให้เป็นไฟอ่อนค่ะโอเคเดี๋ยวเราปล่อยมันต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เสียงเจ้านี่นะคะที่รบกวน ตอนนี้นะคะน้ำซุปของเราก็คือเดือดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเบาไฟค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนแล้วก็จะตั้งทิ้งไว้เรื่อยๆนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพวก น้ำนี่นะคะที่มันเป็นฟองๆนะคะเราจะตักออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปของเรานะคะใสค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คือได้ตั้งไฟอ่อนให้น้ำซุปของเรานะคะ แล้วเราก็จะทำการตักพวกฟองที่มันลอยอยู่นะคะ ออกทิ้งให้หมดเลยค่ะแม่ๆนี่เราก็เอา ทิ้งเลย นี่นะคะ พวกฟองอย่างนี้นะคะ ตักออกให้หมดเลยค่ะ นี่ดูนะคะนี่ โอเค แล้วเราก็ทำการตักออกให้หมดแม่ก็ต้องมาดูกันบ่อยๆหน่อยนะคะแบบถ้ามันมีอีกก็คือตักออกเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะพวกฟอง ของอาหารพวกฟองของปลานี่นะคะหลังจากที่เราตักฟองของเขานะคะออกได้พอประมาณแล้วเนาะให้น้ำมันใสแบบนี้นะคะเราก็จะทิ้งน้ำซุปของเราเนี่ยค่ะตุ๋นไป ใช้ไฟอ่อนนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้ำซุปของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะหม้อนี้นะคะก็คือเราได้น้ำซุปตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะมากรองน้ำซุปกันค่ะ เริ่มจากเดี๋ยวเราตัก หัวปลาแซลมอนออกก่อนนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่มากอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทานต่อกันเองนะคะ นี่ออกมาเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมากรองผักออกให้เหลือแต่น้ำซุปนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเค หนักมาก <laughs> โอเคนี่นะคะเราใช้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเราใช้ที่กรองขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะซื้อมาสำหรับทำน้ำซุปให้น้องกันเลย เราจะกรองเอาแต่น้ำซุปนะคะ เทลงไปเลย นี่แป๊บนึงนะ อันที่มันตกลงไปเดี๋ยวเราค่อยตักออกอีกทีนะคะ โอเคน่าจะโอเคแล้วแหละ นี่น้ำซุปเหลืองสวยมาก เราก็จะตัก ผักที่มันตกลงไปอันนี้นิดนึง นี่นะคะ นี่ได้น้ำซุปสีเหลืองสวยเลย หม้อที่2ของเราตอนนี้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมากรองกันเหมือนเดิมค่ะ เราจะกรองรวมกันเลยนะคะ นี่อาจจะเกงระหว่าง ทีเลย พอใส่ปลาแซลมอนแล้วคือน้ำซุปมันหอมมากเลยนะคะนี่ และนี่ก็คือน้ำซุปทั้งหมดที่เราได้ต้มมาให้น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้มันเย็นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเอามาใส่พิมพ์กันค่ะ พอเราทิ้งน้ำซุปไว้จนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่พิมพ์กันค่ะ เพื่อที่จะนำเข้าช่องฟรีซแล้วก็เก็บไว้ให้น้องทานในวันต่อๆไปนะคะ ปริมาณก็คือตักตามมื้อเลยที่จะให้น้องทานนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ปกติเราจะเก็บไว้ให้น้องก็คือ ให้ทานหมดประมาณ1อาทิตย์นะคะ 7 วัน โอเค ถ้าเราตักหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ นี่เลย แล้วตักใส่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าช่องฟรีซกันค่ะ